สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนขายาวผู้ชายค่ะ เป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต IT USA ล็อต IT นะคะ ราคา 7,500 บาทค่ะจำนวน100ตัวบวกลบ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 75 บาทจ้า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะเป็นกางเกงยีนขายาวคุณผู้ชายนะคะแบรนด์
ค่ะ
Calvin Klein ค่ะ
ปาอะลูกค้าจ๋าสวัสดีนะคะ ช่วงบ่ายๆของวันจันทร์ด้วยนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้ เราขอปิดท้ายด้วยกางเกงยีนค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานกางเกงยีนขายาวคุณผู้ชายนะคะ อยู่ในนี้มีคละทรงมาให้นะคะ
อาริโซนาค่ะ
ลูกค้าจ๋าคละทรงคละไซส์มาให้อยู่ในนี้เลยนะคะ บางตัวก็เป็นสไตล์แบบว่าแต่งขาดก็มีมานะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะแต่งขาดเอวสูงเอวต่ำมีคะมาอยู่เลย กระบอกเล็กกระบอกใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจะคะมาอยู่ในนี้คุ้มมากๆ 7,500 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ลูกค้าที่แบบว่าตามหางานยีนผู้ชาย ใครขายประจำอยู่แล้ว แนะนำเพิ่มเติมได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ
บัฟฟาโลค่ะ
ใครที่ขายกางเกงยีนอยู่แล้ว หรือขายเสื้อผ้าผู้ชายอยู่แล้วนะคะ แนะนำเป็นหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลย เป็นงานกางเกงยีนคุณผู้ชายนะคะ คละทรงคละไซส์นะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ แล้วก็เป็นงานรวมทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ US ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าราคา 7,500 บาทค่ะ คุณภาพเกรด A
เจนค่ะ
แต่ว่าลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ 5-15% นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะสวยๆคุ้มๆเลยค่ะเรื่องทรงเรื่องไซส์มีคะมานะคะลูกค้าจะเพราะของเขามาทั้งงาน
ค่ะ จ้า
US และก็งานญี่ปุ่น้เลยค่ะ
ใช่แล ว
7,500 บาทเท่านั้น เป็นยีนสีฟอกมีมาค่ะลูกค้าจะเป็นยีนเข้มมีมาอยู่ในนี้
มาค่ะ ค่ะ
มีหลากหลายโทนเลยค่ะ ลูกค้าจะเอาไปคัดแยกทำราคาที่แตกต่างได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน 75 บาทเท่านั้น 75 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าลูกค้าบางท่านแบบว่าตัวไหนเป็นแบรนด์ยี่ห้อนะคะ ก็สามารถอัพราคาได้นะคะ
ได้ค่ะ ลูกค้าจะแก๊ปค่ะ ลูกค้าจะเรื่องแบรนด์มีค้ามานะคะ ลูกค้าจะแต่แบรนด์แท้ไม่แท้อันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ ต้องให้ลูกค้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะแก๊ปเหมือนกันค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้แก๊ปเหมือนกันนะคะ
โอนาวีค่ะ ใช่ค่ะ แก๊ปมีมา โอนาวีมีมา
ค่ะ
H&M มีมาค่ะ Calvin Klein ก็มาค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าเป็นเจนก็มา
จ้า มาค่ะ จ้า
ลูกค้าจ๋ามาหลากหลายแบรนด์เลยอาริโซ่นาก็มาค่ะ
ใช ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้ Lucky Brand นะคะ เป็นของอเมริกานะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์อยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าคละทรงคละไซส์มาให้นะคะ ลูกค้าจ๋ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขาม้า ขาบานนะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละมาให้อยู่ในนี้เลยลูกค้าจ๋าโทนสีนะคะ ลูกค้าจ๋าก็มีคละมา เป็นเนื้อยีนก็จริงนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่เรื่องโทนสีอาจจะมีสีน้ำตาลมาบ้างนะคะยีนเข้มนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ มอซิโมค่ะ
ยีนสนิมยีนฟอกยีนบลูยีนดำนะคะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่ามีคละมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นแบรนด์ของมอซิโมค่ะลูกค้าจะป๊าดแบรนด์มีค่ะมาเลยเอา
จ้า
welcome ค่ะลูกค้าจะ welcome ก็มีมาค่ะ
ค่ะ จ้า
เรื่องแบรนด์เราไม่ได้การันตีนะว่าแต่ละกระสอบจะมีแบรนด์เยอะหรือแบรนด์น้อยค่ะลูกค้าจ๋าถ้าชอบกระสอบนี้
ค่ะ
CF ได้ทั้งหมดนี้เลยได้ตามที่เรารีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะ
ค่ะ จ้าใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ชอบกระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือสายลุ้นค่ะ
โอนาวีค่ะ
เรามีเป็นกระสอบใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าสายลุ้นเรามีเป็นกระสอบใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าราคา 7,500 บาทเท่ากันจำนวนตัว100ตัวบวกลบนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวประมาณการ 75 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะซื้อเยอะมีราคาที่ลดเยอะด้วยนะคะซื้อครบ
ค่ะ
20,000 ได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าขายประจำอยู่แล้วค่ะลูกค้าจะอยากได้ราคาที่ถูกลงกว่านี้แนะนำเป็นเซตราคาส่งของเราค่ะลูกค้าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เบอร์โทรที่ขึ้นหน้า
ค่ะ
Facebook อยู่ตอนนี้สามารถโทรสอบถามได้ทุกเบอร์เลยหรือจะนำไป add ไลน์ก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้แก๊ปตัวนี้ Uniqlo นะคะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าเรื่องแบรนด์ของเขามีคละมาให้อยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋ามีทั้งแบรนด์ทางฝั่งแบบว่าญี่ปุ่น มีทั้งแบรนด์ทางฝั่ง
ค่ะ
US นะคะ เพราะว่ากระสอบนี้ของเขาเป็นงานรวมญี่ปุ่นแล้วก็ US นะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีคละมา ไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะเป็นเอว36กี่ตัว32กี่ตัวนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าจะเป็นแบรนด์ Uniqlo กี่ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าเรียกว่าอยู่ในนี้มีคละมาให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะมีค่ะค่ะมาเลยค่ะลูกค้าจะ ถ้าชอบกระสอบนี้ CF ได้ค่ะลูกค้าจะหรือลูกค้าที่แบบว่าอยู่ใกล้กับบริษัทบัคเราอยากดูสินค้าจริงก่อนตัดสินใจซื้อค่ะลูกค้าจะสามารถเข้ามาได้
ได้ค่ะ จ้า จ้า ได้ค่ะ
บัคของเราเปิดให้บริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะลูกค้าจ๋าวันจันทร์ถึงอาทิตย์วันอาทิตย์ถึงจันทร์ไปเลยไม่มีวันหยุดนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับลูกค้าที่มาหน้างานนะคะลูกค้าจ๋าสะดวกเข้ามาที่บริษัทบัคได้เลย
อันนี้เขียนว่าวินเทจนะคะ
9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าสะดวกวันไหนสามารถเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าจ๋าบริษัทบัคของเราเปิดต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ หรือลูกค้าที่ไม่สะดวกมาเรามีเป็นระบบจัดส่งค่ะ สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้นะคะ
ค่ะ
ทั่วทุกจังหวัดเลยนะคะ
ใช่ค่ะอยู่ต่างประเทศก็สามารถสั่งซื้อกับเราได้ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าอยู่ อยากอยู่
อยากอยู่
<laughs> อยู่พื้นที่ไหนนะคะลูกค้าจะสามารถสอบถามได้นะคะ
ค่ะ อยากอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวเราแจ้งรายละเอียดการส่งอีกครั้งนะคะ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะเอามาต่อค่ะ ลูกค้าสนใจกระสอบนี้ CF ได้อ่ะตัวนี้ซาร่าจ้า
อุ้ยตัวนี้สวยจังเลยสีเขียว
เอาสีเขียว
อุ้ยสวยอ่ะเป็นแต่งขาดด้วยพี่นาง
ค่ะ
สวยด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะ CF ได้ CF ได้เลยค่ะ ลูกค้าจากกระสอบนี้ก็ได้กระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าแบบว่าสายลุ้นแนะนำเป็นกระสอบใหม่ค่ะ แต่ถ้าชอบที่เรารีวิวค่ะ CF ได้เลย เพราะในหมวดนี้นะคะ สินค้าแต่ละกระสอบนะคะ
ค่ะ
ใกล้เคียงกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
H&M ค่ะ
เกรดก็มาจ้าป๊าด
ปา ดแบรนด์
75 บาทลูกค้าต้นทุน75 บาทหลากหลายแบรนด์อยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้การันตีเนาะว่าจะเป็นแบรนด์แท้หรือแบรนด์เทียมนะคะ
Express ค่ะ ใช่ค่ะ Express มีมา Gap มีมา H&M มีมาค่ะ Guess มีมา
มาค่ะ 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 มาค่ะ
Calvin Klein มีมา Arizona มีมาค่ะ
มาจ้ะ
ลูกค้าจะต่อด้วย Zara จ้า
บานาน่าจ้า
ปาดพี่นาง แบรนด์นี่คือมาคะเลยนะกระสอบนี้
ใช่แล้ว
ใครชอบนะคะ แนะนำเลยค่ะ ลูกค้าจาก CF เข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะสีเข้มสีสนิมสียีนฟอกนะคะหรือจะเป็นยีนสีอื่นนะคะลูกค้าจ๋าก็มีมาแบรนด์ยี่ห้อมีคละมาเรื่องทรงขามีคละมาค่ะเรื่องไซส์ก็มีคละมาเอาเราจะพลาดได้ยังไงกับ Wrangler จ้า
ตัวนี้เขียนว่าวินเทจนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าไม่แน่ใจนะคะ ลูกค้าอาจจะเป็นรุ่นลูกค้าเล่นอยู่ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยใครที่แบบว่า CF กระสอบนี้ไปนะลูกค้าต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะแบรนด์ยั่วๆนะหลากหลายแบรนด์ที่เจอไปนะคะสำหรับกระสอบนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะก็
ค่ะ
CF เป็นกระสอบนี้ได้เลยนะคะหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้จ้ะราคา
ได้เลย
7,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าจำนวน100ตัวบวกลบนะคะ
Ralph Lauren ค่ะ ลูกค้าจะ
ป๊าด
Ralph Lauren ก็มาเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่พักเลยจริงๆเรื่องแบรนด์ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยมีหลากหลายโทนด้วยนะคะ
ใช่จ้ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดหลากหลายจริงๆสวยๆยั่วๆสำหรับกางเกงยีนคุณผู้ชายของเราลูกค้าจ๋าเป็นงานกางเกง ยีนคุณผู้ชายก็จริงนะแต่บางตัวนะคะลูกค้าจ๋าคุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะ
Made in Japan ใช่ค่ะ
ลูกค้านะคะบางตัวนะคุณผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะอันนี้ชัด ไหมเอ่ยป๊าดสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะลูกค้าจ๋ากางเกงยีนผู้ชายขายาวลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายนะคะหมวดนี้เชื่อว่าหลายๆท่านต้องมีติดบ้านนะคะสำหรับกางเกงยีนนะคะ
เท่จังเลย ใช่ค่ะวัยรุ่นวัยทำงานใส่ได้หมดเลยอยู่ในนี้อันนี้เป็นแบรนด์ของ Buffalo นะคะ
ใช่แล้วอ่ะอันนี้นะคะขออนุญาตนะคะประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงฝากลูกค้าติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานกางเกงยีนขายาวคุณผู้ชายจ้ะเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต IT USA ล็อต IT นะคะ ราคา 7,500 บาทจำนวน100ตัวบวกลบค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ
แรงเลิก
75 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีก 2 ช่องทาง คือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ